โอเคครับเรามาดูข้อสอบ Alevel คณิต1ปี68นะครับ ในบทตรีโกณมิติข้อนี้ให้หาค่าของ cot พายส่วน12ลบ tan พายส่วน12มีค่าเท่าใดโจทย์สั้นๆเลยครับ ก็ เราจะไม่คุ้นในหน่วยเรเดียนเนาะเรารู้ว่าพายหนึ่งมีค่าประมาณ 3.14เนาะแต่ถ้าเป็นหน่วยองศาเนี่ยก็คือ180องศา อะ เราจะแปลงจากหน่วยเรเดียนเนาะเป็นองศาครับเราน่าจะคุ้นมากกว่า ก็พายหนึ่งมีค่าเป็น180ก็แทนค่าไปครับ 180หาร12ได้เท่าไหร่เอ่ย มันจะได้15ครับ ถ้าเราไปหารเลขมา15องศา เพราะฉะนั้นจะได้ว่า cot 15องศาลบกับ tan 15องศา นะครับ โอเค จากนั้น เราต้องใช้สูตรตรีโกณครับเรารู้ว่า tan เนาะ tan เซตามีค่าเท่ากับ ไซน์เซตาส่วนคอสเซตา อันนี้เราน่ารู้ tan ก็คือไซน์ส่วนคอสนะครับ ส่วนตัว cot มันก็คือส่วนกลับของ tan ใช่ไหมครับเนี่ยสองตัวนี้เป็นส่วนกลับกัน ถ้าเป็นส่วนกลับกันเนาะจากไซน์ส่วนคอสก็จะได้เป็นคอสส่วนไซน์ครับ ก็ได้เป็นคอสเซตาส่วนไซน์เซตาเนี่ยอันนี้เราต้องรู้ ในการทำโจทย์ข้อนี้อะโน้ตให้นะครับ ตีกรอบให้หน่อย อะ โอเค อย่างข้อนี้เราก็ได้เป็นตัวนี้ครับ cot ก็คือคอสส่วนไซน์เราเขียนมา แปลเป็นคอสส่วนไซน์ คอส15ส่วนไซน์15โอเค แล้วก็ลบ tan 15ครับ tan 15องศา tan ก็คือไซน์ส่วนคอสแปลงเป็นไซน์ส่วนคอสได้ตามนี้ โอเค จากนั้นเราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันครับทำตัวส่วนให้เท่ากัน ตัวส่วนคอรนอจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยสองตัวนี้คูณกันเลย ไซน์15คูณคอส15พี่เขียนส่วนยาวไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วตัวเศษเนาะแล้วไขว้เลยคูณไขว้ครับเนี่ย ก็จะได้เป็นคอส15องศาคูณคอส15องศาเนาะก็จะคูณกันสองตัวใช่ไหมครับ ก็ได้เป็นคอสกำลังสอง15องศาก็ได้เป็นตอนนี้ครับ คอส15องศายกกำลังสอง แล้วก็ก้อนนี้ครับ ไซน์15องศาคูณไซน์15องศาก็เหมือนเดิมมันมีสองตัวคูณกันก็ได้ยกกำลังสอง ก็ได้เป็นไซน์ กำลังสอง15องศา นะครับ จากนั้นเนี่ยเราน่าจะคุ้นสูตรไหมเดี๋ยวพี่เขียนสูตรให้อันนี้เราต้องจำ มุมสองเท่าครับ เขียนตรงนี้หน่อยมุมสองเท่า cos 2a ครับ จะมีค่าเท่ากับ cos กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a อย่างนี้ต้องจำได้เนาะ กับอีกตัวหนึ่งครับ sin 2a มุมสองเท่าอีกแล้ว จะได้เป็นสอง sin a cos a ที่เราท่อง สูตรเยอะครับตอนม.5 ตรีโกณ20กว่าสูตร โอเค ก็จะได้ครับตามนี้ เราก็แปลง เราเห็นไหมมันตรงตามฟอร์มเลย cos กำลังสองลบ sin กำลังสองเนี่ย เราจะแปลงเป็นมุมสองเท่าได้ cos สองเท่า ก็จะได้เป็น cos 2a a เป็นมุมของเราเป็น15องศา cos 15องศาหนึ่งนะครับ เราคูณกันให้เรียบร้อยเลย2คูณ15ได้30นะครับพี่แปลงเลยแล้วกันเป็น cos 30ส่วนข้างล่างครับ มันจะคล้ายๆกับตัวนี้2 sin a cos a ใช่ไหมครับ2 sin a cos a แต่ว่าเราไม่มีเลข2เราก็ทำให้มีเลข2โดยการคูณ2เข้าไปนะครับ ทั้งเศษและส่วน ที่คูณ2เข้าไป โอเคไหมครับ เติม2เข้าไปทั้งเศษและส่วน ก็ลอกมา sin 15องศา cos 15องศาเนี่ย พอเรามีเลข2เนี่ย เราก็ใช้สูตร ตัวนี้ได้แล้ว sin 2เท่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นตัวนี้ ข้างบนพี่ลอกมาก่อน ส่วนในข้างล่าง เราก็แปลงเป็นไซน์2เท่าได้เนาะเนี่ย2ไซน์ cos แปลงเป็น ไซน์ 2a ได้ ก็กลายเป็นไซน์ 2a a เราเป็น15องศาเนาะ ก็เลยเป็น2คูณ15ได้30นะครับ ไซน์30นั่นเอง โอเค เราก็แทนค่าครับ จบแล้ว จำค่าได้เนาะ cos 30ได้รูท3ส่วน2แล้วก็ไซน์30ได้1ส่วน2เนี่ย อันนี้ก็ตัดกันครับเนี่ย2กับ2ตัดกันนะครับเนี่ย ตัดไปเลย มันก็จะเหลือ2คูณรูท3ได้2รูท3นั่นเอง จบครับข้อนี้ ถ้าล่างมันส่วน1ก็ไม่ต้องเขียนเนาะ2รูท3ส่วน1ก็ได้2รูท3จบ ก็ตอบ2รูท3เลย ก็จะตอบช้อย2ครับข้อนี้ เห็นไหมครับ ถือว่าไม่ยากเนาะข้อนี้ ประเด็นคือต้องจำสูตรได้นะครับ สูตรตรีโกณที่จะเยอะตอนม.5 ครับ ที่เราท่องกัน โอเค ประมาณนี้